พี่น้องพาเบิ่งหน่อไม้ให้เก่าพี่น้องเฮา อืม เห็นบ่ ขึ้นคักไว้คน คนตัวนี้ข้างใน อืม สามสี่หน่อนี่ อืม ลูกน้องก็มาก่อนได้เลย งาม กอมันไง ลำมันใหญ่แต่ไผ่นี่ เห็นบ่ ลำมันอันนี้ เดี๋ยวเบิ่งนะพี่ ตัวนี้ก็พ่อตัดละมั้ง สองปีสามปี ขามันหลายกว่านี้นะ พ่อได้ เฮ็ดอยู่ทำไมสมเนาะ เป็นโอ่งหมดแล้ว ตัดพร้อมกัน กำลังงาม ตัวนี้ ตะปอตะแปะ เที่ยวนี้ได้พ่อปลูกใหญ่บ่ ได้ปลูกใหญ่ๆนะ ตัดเอาติดมัน ไม่ได้ทาง อันนี้ก็ขึ้น เห็นไหม เห็นงามเฮ้ย มันหลายก่อ ของผม ตัดแต่งไว้เนาะ นี่ก็บกคม นี่ก็ขึ้นเนาะ ขึ้นอันเดียว ตัดแต่งเมื่อแถวนี้ ผักขา โอ้ตัวนี้ขึ้นขาเกินตัวนี้ สองสามนออยู่เลย แหนงมัน ไม่ได้เก็บไปทุบ ไม่ได้เก็บกระตัดออกไว้มันเหงาสิ พอดีหักเลยนะเดี๋ยว มาเทือนตืมกันครับ ก็ไม่ยังไรหรอกครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ